โอมมัมสุปรามาตาทุกภาษาปกรามาตอบที่ออกมาจากจิตกายใจวาจานี้ ไปเข้าหูเข้าตาพวกท่านปกรามาตอบถ้าไม่ชอบปรามาตาสุปไตยก็จงยกโทษขออภัยปุกรามาไตยยกอภัยให้หนูเดือนใจสร้างธุระด้วยอรมาตาสุปเตนเวนสุนมาต่อยข่อยเลี้ยนมาจังชีอันเว้าเลี้ยงเบิกเลี้ยงเบอร์นี่ปกระมาตันบ่ฝันข่อยก็บอกถือกเจ้าซื้อถือกเจ้าซื้อบ่ถือกข่อยบอกจังได๋ก็บ่ถือคือเก่าอรามาเต่าสุปโตกแม่นข่อยให้หกตัวเจ้าก็บ่มักเจ้าก็บ่ได้ปกระมาไตสุปตอไปดูหมอดูหมอกันเขาว่าเจ้าสิรวยจะไปนอนถ่าโดดเด้อกับเจ้าได้กินข้าวอารามาเต่าสุปตึงคันว่าลูกเจ้าสิสอบได้ที่หนึ่งเจ้าก็ไปนั่งถ่านางค่อยเอาเด้ออริยมาตาสุปโตสูเรียนเขียนอ่านปรมาตันตาดูหูฟังดังดมพิจารณาญาณอรามาตานทุนมาตอดมาหอดแล้วปกระมาโตกโชคดีมีชัยทั้งไปทั้งกลับโชคดีมีทรัพย์กระทั้งกลับทั้งไปปลดหนี้นะโม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
หมดแม่นบ่ปู่
ถูกมัด
<laughs>
ทุกเบิดยังแต่รวยบ่ปู่
เอ้า
ทุกเบิดเหลือแต่รวย
ผู้ใหญ่มาหาปู่เรียนใช่ถูกมัด
ฟังดี
เหรอถูกมัด
ทุกข์หมด
งาน
เหลือแต่รวยแม่นบ่ปู่
แม่น
<laughs> คืออยู่ทุกข์หมดเหลือแต่รวย
เจ้าสิว่ารวยหมดเจ้าก็สิทุกข์ท่านแล้ว
ๆอ่า
ถูกหมด
เอ้าโบราณเนาะก็ยังว่าโบราณ เป็นโบราณเพิ่นว่า
ความปู
ทุกข์บ่มีเสียผ้าฝาเฮียนดีพอดีอยู่ทุกข์บ่มีเขาอยู่ท้องมันนอนรีอยู่บ่เป็นเพิ่นก็ยังว่าอยู่นั่นเด้
ค่ะ
ตัวเอ้ยก็เล่นเต้นไทยไม้ก็หอกใจผู้นำโกนมันก็คือชีวิตคนผู้หากินสืบมื้อละอีหล่ะ
แม่นบ่ปู่
ทุนบ่มีสิขายค้าหายืมคนก็จนยากเข้าเป็นเสื้อฝ่ายบ้านมหอนสู่ฝ่ายเมืองได้ล่ะ แสงตะเกียงกับไฟฟ้ามันไกลกันคนละโลกโชคของเราบ่เข้าข้าง ปล่อย506 605ไปออกลาวครับเพิ่นสามตัวล่างบ่ได้บางหันฮ่าฮ่าฮ่ามื้อแรงก็สิออกหยังบาด ฮ่าฮ่าฮ่าฟังแต่เสียงหัวโลด
55ติ
สาธุ
<laughs> ผู้แปลก็ได้แปล
หัวที่คือก็สิเป็นเลขกูก็ละสิเงิด ประตูสู่มาเตียน พระธรรมตูสูปฏิบัติเสียปูเรียนใช่ดีบ่แต่กูหูกูไปซื้อเอาตัวละวันที่หนึ่งถึงมาตูกูก็บ่ฮู้คือกันเพิ่นละมาละมาตันต้นมาตูกูมากามาตังฟังคักๆเด้อ FC เอ้ยปะกะละมาละมาตีว่าสิหมดนี่ยังมีหนีเติมได้เพิ่นละมาละมาเติมเติมเอิมปะกะละมาแตนเอาละมาต่อยตมะกะละมาเตียนแต่ปูเรียนใจหูกะละมาต่อยข่อยก็สิรวยตะโดนละละปะกะละมาตูข่อยก็บ่ฮู้คือกันเด้อพี่น้องเอาละมาตอง2หมู่กระโสมกะละมาตอง2 1เป็น2 2 2เป็น4 2 3เป็น6 2 4เป็น8 2 5เป็น10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10เป็น20 2 11เป็น22 2 12เป็น24เอา6ใจ อารามันตามุเตเวสาปรามาตาสุปกตนตนมนโครมาตนคนละบลมาตนคนมกลมาตนคนมกลังกสังมิเตมินามกรามาตาวอารามาตอยไปเที่ยวน้อยกรามาตอยตัวมาลามาตอยที่ไปตำน้อยกับ15 16กมกลามาเต่าที่ไปตำเล่าเก่าแล้วมาตองสองออกมกลังมาตู่5 6 6 5ปากลามาเต็ด7 6 4 4 6 7 6 7เวทนมาตอกออกบอกตามแม่มันกูบอกเราก็มาเรามาตองสององค์มกลังตีอารามีตีวีโซนมนคนมนกลามาเต็ด7 4 1ถึงมนกลามาตองของน้องกอโสนะโมพุทโธธัมโมสังโฆ โคนานาปุกลามาตอนสอนอ่อนมุกลามกตำสมกรสอนอ่อนมุกลามาตำสมกรสอนอ่อนมุกลางูเตเวโสมกตอง1 2 3 4 5 6 7 8 9 0บังกลามาตวนทุนมาแทนรักแทนรักหมื่นรักพันรักร้อยรักสิบรักหน่วยอุรมาต่อยต้นมาต่อยน้อยเล่าไทยปุกลามาตอนสอนอ่อนมุกลามาตอนบอกเนี่ยผู้อะไรมะโกโตสุมาตูผู้เป็นหูผู้เป็นเห็นเจมันกลามาไต่สมกะแดบนละมาลามาแต่โซมาไต่ผู้ขาผู้ใดก็ตามพ่อตามแม่หมูตะปูบอกของมาตอกผ้าปากผ้าเบากลามาแต่นเป็นต้นมันก็ต้นต้นมาเตือนว่าตะปูเพิ่นนี้เนี่ยฟังให้เพิ่นถือคือมันก็ถือให้เพิ่นได้ปกลามาไต่สมบัติเพราะเพิ่นได้ใส่หนีแน่ปกลามาตึงตึงมันกลามาแต้มอาลังคนอยู่ข้างหลังที่หนีเป็นแสนสองแสนสามแสนเกลมันตัวทางว่ารถก็บ่มีทรงกงมันกลามาตายฆ่าจะไปถ่ายทำว่ามามั่งสลับมาก่อนสอนออกมาตนมันตะเลียตนอีกหน่อยปกลามาต่อยต่อยมันก็ตัวผัวกันให้ปกลามาตอนเอาเรามาเตือนจะไปหลายขึ้นผัวก็ว่าไปเลยบ้าบ่เฮ้อปกลามาเตือนเสื้อมาต่อยอีกหน่อยลำสั่งนี่ละกาลามาละมาตู่ตุ้มละมาเตียนเจนเป็นธรรมตาตู่เอ้ยปกลามาเตยโจมกเตียนยันสินในจินยันท่าไม่ได้ทำโอมกลามาเตรียมคุ้นไม่เลี้ยงบังเพื่อนกินแห้งปากกระดานพุตานผู้อาจารย์บอกสอนพอเรามาตวนจะเกียดจะผมลูกหลาปากกลามาตาสมกตันบันแล้วก็ทดโอนมกลามาเตถูมายังไก่แท้ปกลามาตาคือไปเอาน้ำปูที่ล่าเงินหมุนบ่อยากกาบมกลามาเตือนน้ำหลวงปู่เวิร์นมูนั่นกับมกลามาตันเพื่อก็จะปั้นให้ตัวพระประธานซื่อๆเจอมาเลยมาตือชื่อมกลามาตึงตึงมึงกะโลโตโสโอมกลังอเดียเมนังกริยามาตาสุเตเวสะปริปิเตเวสะปุระมัสสะวิสปิระวิเยนามาเต พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดปัสสะมกลังวลีนังกริยามาตาสุตามาเตพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดปรมัสสะมกลังกริยานังกริยามานังกัสสะปริเวโสริยโต พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดปรมัตตาสุตาปริเวโสปรมัตตาสิเมโต พุทโธเปิดธัมโมเปิดสังโฆเปิดนาเปิดโมเปิดยาเปิดอินมาโกมังกังโตนังกเตพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดเตเปิดเตปรมัตตังกังมังกา ขอบยากจะน้ำเด็ก ขอโทษเที่ยวมากันเที่ยวใช่
มาม่า
มาม่าเอา
โอ้ ได้ตัวใดครับผม
มึงเนี้ยบ่มีอย่างถามหาตายแต่เลขมึงเนี้ย
อยู่ในหันกระได
ยูทูบก็ได้
ถามมาแต่เลขบ่ปู่
มาเด้อแม่ตะเคียนทองเอ้ยปูนาคย่านาคก็เด้ออันนี้สีอีสาน ผู้ใดบอกเลขบอกหวยมาง่วมกันอยู่พี่เด้อผู้ยันใช่เป็นผู้ปราบผู้เบา ม่วนเด้อปู่เอ้ยพ่อเอ้ยแม่เอ้ย ดวงศีลดวงธรรม มาตัวสุนี่ซอยกันมันจังสิเมื่อไว้
<laughs> บ่ได้บ่เมื่อแล้วมื้อนี้
ทางเป็นโศกแท้ๆระบาดนี่มื้อนี้พุ่น
ทางเป็นโศกเลยบ่ปู่แสดงว่าปู่มั่นใจเด้นี่พี่น้อง คันว่าทางเป็นโศกนี่แล้วมั่นใจแท้ๆล่ะ
อยู่ผู้เดียวกินตำบักหุ่งบาดเนี่ยกูสิได้กินก้อยงัวก็ย้อนหมูมายามนี่ละ <laughs> แม่นบ่
เอ้า เตรียมมันสมุดปากกาแล้วที่ปู
เขียนไปยัง
ฮะ
เขียนไปยัง
เตรียมจะเขียน เอาตัวดีๆเด็ดๆนี่ล่ะ
สวัสดีสุผู้ทุกคน FC สู่ซ่องเด้อ มื้อนี้เจ้าของซ่องเพิ่นมาหาปู่ ปู่ก็อยู่ผู้เดียวนี่ละ บ่มีหม่องสิอยู่ดอกบ่มีแนวสิกินมีแต่เนี่ยงัวเนี่ยหมู กินดิบกินได้ก็กินบ่ได้กินได้แต่จ้ำจุของอำลำ <coughs> บาทก็บ่ได้บินเฮาบ่แม่นพระ บางสิ่งบางอย่าง จากปี63มาจนถึงปี68บางคนก็หัวก็กลับมาใหม่ พอเบิ่งทีวีเบิ่ง YouTube ฟังคำเว้าคำจาปู่เดือนชัยบ่เข้าใจคิดว่าปู่เดือนชัยเป็นบ้า เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดน ข่อยเรียนอ้อถ้ำของข่อยนี่มีสู่แนวอ้อร้องอ้อล่ำอ้อเทศอ้อเสกอ้อบรรยาย ที่แสดงออกไปที่ว่าไปหั่นคันว่าเดากับแม่นข่อยบ่แม่นหมอดู ข่อยเดาอย่างเดียวก็พอได้ปนอยู่เด้อเดางวดใดก็ได้ <coughs> เนี่ย <coughs> ผู้บ่เรียนบ่ฮู้จักดอกธรรมอันนี้เพิ่นว่าธรรมบรรลุบันดาลบ่มีหนังสือ มันเป็นจิตของเราใจของเรา ลางคนไปเรียนครูบาอาจารย์บ่พอใจครูบาอาจารย์ก็เครียดหน้างอคืออีตู่จังซี่ล่ะ <coughs> ว่าแต่เพิ่นให้เพิ่นด่าเพิ่นสิออกมาหมด ลางเที่ยเฮาเป็นทุกข์เขามาหาเพิ่นเพิ่นก็สิสวดไปบัดเว้าหยาบๆอีอันนั้นอีอันนี้จังซั่นจังซี่ก็แทกแดกดันออกคือให้คือด่าผู้มาฟังก็หาเพิ่นเว้าเพิ่นเว้าตัวทีบตัวแดนว่าเพิ่นเป็นบ้าผลสุดท้ายผู้ว่าแล้วเป็นบ้ากูกลัวบ้าเอาเงินคนได้คู่มื้อนี่นั่งก็ได้กินบ่เก็บบ่ไข้บ่ป่วยทำดอกแฮงอ้วนตูอ้วนตุ้ยแต่ตะกี้โอ้ยมีแต่คนหักคนแพงแลนนำก้นซื้อเนี่ยมาโลนึงก็บ่พอกิน ค่าแขวหมด ปัจจุบันเขาสร้างกูมัดเขาหนีหมดตัวบาน เดี๋ยวกูผู้เดียวซื้อมาโลนึงกูกิน3คาบบ่ทันหมดอยู่ เฮ้ยจะเป็นสบายครับมันคือบ่สร้างกูแต่โดนๆเถอะเนาะกูว่า มันเป็นจังซั่น อรหันต์พุทโธธัมโมสังโฆปะกระมาไตใหม่ๆเอ้ยพอกันใหม่ๆสุผู้สุคนเด้อ FC ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ผู้เป็นครูบาอาจารย์ทุกช่องก็ดีปกรมาตองเจ้าของช่องก็ดี FC ของท่านทั้งหลายนี่ละมนุษย์สานั่งมนุษย์โลกพ่อสอหาโลกาสิไว้วันน้ำสิท่วมฟ้าปลาสิกินดาวผู้ยิ่งสิหาผัวเจ้าหัวสิหาเงินบักเสี่ยงเมียงสิแพ้บักหอย บักเสี่ยงเมียงมันปัญญาดีนะเห็นบ่พระปะเรียนเก่าปะเรียนแปดปะเรียนเก่าเพิ่นก็ได้ซึกเพราะว่าเพิ่นมีปัญญาหลายปัญญาหลายมันก็ได้แพ้บักหอยเขาเกิดมาแต่ไสเขาเกิดมาจากหอยเนาะขันบอกคำหนึ่งมันบอกว่าได้เขาก็ว่าบักหอยเขาเกิดมาจากหอยจากหำนั่นละ <coughs> ของพ่อของแม่เขากับพ่อแม่เขาบ่เฮ็ดหยังกันเขาก็บ่ได้เกิดมาหาลังคนกูบ่ได้ตั้งใจเฮ็ดมันคือมาเกิดมึงบอกยากปากเปียกด่าฮอดลูกฮอดเต้านี่ละศีลธรรมพระพุทธเจ้าบ่เคยเสื่อมไปไส20,000ปากรมตัน อรมาตาสุปตูตั้งแต่หูในตำราปกรมตัน 2,000 กว่าปีผ่านมาปกรมตาสุมาตรวจควรมากเตียนปูเดียนชัยก็ได้บวชหลายครั้งหลายคราวมากระจายบวชครั้งใดก็ไปบอกตะเลคน ว่าเรามาแต่ถือแน่บ่ถือแน่แก่ว่าถือย่ามเลขถือสูบยาซ่องย่ามเลขบ่ถือก็สูบยาพันปันกระมาตองปลากระป๋องก็พอได้เล็บโกมาเต็มเล็บสุมาลามาตูดกูดมากะลามาตาวบักนาวก็บ่มีได้หาบักกูดน้ำไทยบาทไปบิณฑบาตพอได้ใส่ก้อยงัว อรมาตาสุปตังกังมะกะลามาเตกะเลขถือ คนลังเขาไหลห้อมปมกระเตียนปูเรียนใช่จะรักเสียเมื่อเลขบ่ถือคือมะกะตันซ้ำกันนั่นล่ะคุณหมอเอ้ยอารามาต่อหมออยู่โรงพยาบาลก็คือกันอารามาตันหมออยู่น้ำหมู่บ้านก็คือกันยามเขาเจ็บเขาไข้เขาคืนหอดคุณหมอคุณหมอกัน ทำไงอันนี้มันเจ็บมันปวดจะเหลือเกินมาหั่นยามที่ตายไปหาคุณหมอเว้าม่วนว่าทั้งให้ใช้เพิ่นเพิ่นปัวเศร้าแล้วเห็นหมอว่ามันเห็นหมาปะกะลามาไตไข้ตัวเมื่อกี้มอเตอร์ไซค์สากเอาอารามาเต่าสุปโตมพระก็คือกันโยมก็คือกันปะกะลามาตันสุนมันเต่าศีลธรรมพระพุทธเจ้าศีลห้าศีลแปดศีล10 127พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ปกรมาตนเฮากับคนท่านกับคนอารามาเต่าเบิ่งข่าวบ่คู่มือคู่เว้นเกณฑ์เหม็นกระรับมาเต่ามาปงเขาเสาออกดอกทางสามสันสี่บ่อนบ่ว่าเตี้ยวผู้ยิ่งหาผัวจะหัวหาเงินบักเสี่ยงเมียงแพ้บักหอยผู้มีปัญญาปกรมาติ่งแพ้ไม่ยิ่งคือเก่าอารามาเต่าไปยังคือแพ้แม่ยิ่งกะอารามาเติดเพราะมันเกิดมาจากแม่ยิ่งอารามาตันพระอรหันต์อยู่ไสหมู่เจ้าเคยเห็นบ่ YouTube เจ้าไปทายหลายหม่องอารามาตันพระอรหันต์ก็อยู่เฮียนนะหมู่เจ้านั่นล่ะพ่อกับแม่เจ้านั่นล่ะหันหน้าหันหลังกินบ่ได้แม่ก็ป้อนนอนบ่ได้แม่ก็กอมออมมกระมาตองพี่ก็น้องให้ปองดองสามัคคีพ่อแม่บ่อยู่อย่าขายอย่าตีกันเพิ่นปันหน้าปันให้แล้วก็อย่าอยากได้อีกอารามาตัวอย่าพาผัวโลภผัวหลงอย่าพาลูกโลภลูกหลงกงมันกระตองอย่าพาพี่น้องโลภหลงคงมันกระมาเตียนเลี้ยนศีลในได้ศีลเลี้ยนธรรมไม่ได้ทำการไปการมาอารามาไต่ทายทับบางหันบางนีก็ให้มีศีลมีธรรมไปน้ำสอนต่อของน้ำสอนผู้อื่นไปพร้อมอรมาตอนบ่แม่นสิเป็นอะไรมาเตะเสียวตะเลกฝากให้เพิ่นอารามาเตือนซุนมันก็ตามใจคนติดตามก็ต้องติดตามผู้อื่นนำอรหัมมากรรมสมกรสอนบอนก่อนซุนมาตนทุกคนมากะมาใส่กรรมเมื่อเจ้ามาเจ้าอะไรมาด้วยเจ้าผู้เรียนชัยข่อยบ่ได้เอาหยังมามาตารางสังขารปานกะละมาแต่ข่อยก็ห้องให้กับกำแม่กำแม่จนฮอดปัจจุบันนี้ละอรหันต์พุทโธธัมโมสังโฆพ่อแม่เลี้ยงหวังเพิงกินแห้งลูกหลานเอ้ยครูบาอาจารย์บอกสอนเพิ่นก็หวังเพิงเฮานั่นละปะกะละมาตาศาสตร์มันกะตินเฮามีอยู่มีกินอยู่ปะกะละมาตาเอาตาดูหูฟังปะกะละมาเต็งอย่าไปมองแต่เป็นเศรษฐี เห็นมันมีอยากมีนะเพิ่นหลายมันเป็นตุกกกมันกระไตใส่ไม่กระต้นต้นมันไตมันกะติวีโซมาตินกินเท่าที่มีดีกว่าเป็นเศรษฐีเงินผ่อนนะพระเจ้าขาอรหังสัมมาสวากขาโตสุปฏิปันโนสุมนีมักเลขมักหวยกว่ากะละมาเต่ากูกะจิเดาไปตัวจีกูปีบีมากะละมาไตขอบใจขอบคุณ FC ทุกช่องของมังกะละมาตึงที่เขามาเบิ่งปูเรียนใช่ปะกะละมาไตกูได้ให้กูมึงตายหุ่นเมื่อละมาตายทุบมาแตกขี้แตกขี้แตกแกนมันกะตีว่าเด็กผัวผัวกะตีเงินกับบ่ทรงกงมันกะเตียเด็กเมียเมียกะตีผัวเงินกับบ่ให้ผู้กะไรวัตถุได้ลูกก็เว้ายากกับพระมาตาเว้ายากกับผู้เรียนใช่อรมาใจสุมาลมาตูไปด้วยสาธุนั่นมันถือเลขถือหวยรวยเงินปันกะละมาตีให้หมดนี่มีสินกินมันก็ตอนี่ทกสนี่ธนาคารนี่กู้มาเมื่อวานนี่เอีย1 2,000ปรามาตันสุมาไตมันกลับไปนี่มันได้เสียนี่เด้อ สาธุปะกะลามาตนสวดมนต์กะซ้ำปะกะลามาเต่าสุปโตคันเว้าดูดูเว้าไว้ไว้เขาก็ว่ากูสูบมาอีกซะเนาะปะกะลามาเต่าว่ากูเมาเหล้าเว้าอีกซะเนาะปะกะลามาต่อโซบตินกูบ่ได้กินเด้อกูเศร้าหมดแล้วปะกะลามาแตวเจ้าแม่กะโตนนะมอง ปะกะลามาแตวเว้าแบบนี้นี่กุ้มยำหมากเว้ากะลามาเต่าปากแดงจึงคืนคืนมันก็ลืมบึงกึ่งบึงกะลามาตอง1 2 3 4 5 6 7 8 9 0รางวัลที่หนึ่งงวดประจำมือแรงปะละมาละมาแตงสมาต่อยหน่อยลาวไทยปะกะลามาไตสู้กะลามาตอกสี่พวกทุกกะลามาตาตุลาอามาเตกเลขสิออก1 2 3 4 5 6 7 8 9 0อยู่นี่ละสูไปหาซื้อเอาหลักแสนหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่อยก็ไปซื้อเอาเด้ออยู่ในหันละมันบ่เกิน10ตัวนี่หรอกเอาเลขเล่าปะกะลามาตาสุปะกะลามาเตเตเวโซนมกลมาตาสุปเต กะลามาเตเวโซนมกะลามาตาสุปะลามาตก4 7 6กะลามาตก6กับ9ตัวเดียวกันปันกะลามาตันเลขไทยปุกะลามาไตสุมาไตอำไว้ก่อนก่อนมกะลามาตังเอวังก็มีด้วยประการฉนีแลสาธุ
สาธุ
สา ธุ
476 6 กับ 9 ตัวเดียวกันปู่บอก
เลขไทย476เด้อค่ะพี่น้องค่ะ
476 479 479
479
ไทย476กับ 479ซุ่มอื่นเป็นซุ่มอื่นเป็นเหล้ามือแรง
เฮ็ดขีดลงสิ
ซุ่ม
โอ้
ซุ่มเขียนก่อนเป็นเหล้ามือแรง
หาใจทั้งไหนผู้หนึ่งบอกแบบแบบกูก็ได้
เทิงระหว่างสี่
ตั้งแต่
471แล้ว
อืม
ฮะ
โอ้คุ้มมี476
หอนย่ามนอนกับพากันนอนเด้อเย็บชี่เด้อเย็บชี่สู้ซ่องหอนย่ามนอนกันนอนจะไปฝัน ตัวใดก็บอกหมดแหละทั้งน้อยทั้งลาวทั้งไทยเมียไม่หันบอกงวดนี้ก็ออกงวดหน้าบอกงวดหน้าออกงวดเฮือ
476
เด้อแต่บ่ได้ฮู้ว่ามันจะออกงวดนี้ก็ขายงัวขายเฮียนขายเมียนมันหมดเด้อ แต่ว่ามีหมองอยู่พี่มันนอนกูเรียนใช่บ่โอ้ยนอนอยู่ผู้เดียวกว้างก็ดอก
476เพราะว่าตาม
สมควรเจเวลาปุกรมัตตาสุปเตสัพเพสัตตาสราหนตุอาเวราสุขาชีวิโนขอผงสัตว์ทั้งหลาย อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกตังปุญญังพรังไมหังสัพเพภาชีพระวันตุเตขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงได้เสวยผลบุญอันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญบุญโดยกายวาจาใจแนวนี้เถิด เยมินาปุญญกัมเมนะอุปชายากุณตราจาริโยปการาจามาตาปิตาจยาตกาปิยมะมังสุริโยจันนิมาราชาคุณวันตานาราปิจาพมะมาราชาอินทาจตุโรกปาราจเดวตายโมมิตามานุสจามัจจตาเวริกาปิจตาเปสตาสุขีหนตุปุญญานิปกตานิเมสุขังจติวิตังเดตุกิปังปะเปทวมาตังอิมินาปุญญกัมเมนะอิมินาอุดิเสนะจาทิปังหังดุรเบเจวตันหูปาดานาเยรานังเยสันตาเนหินาธรรมายาวานิพานาโตมามังนัสสันตุสัพปดาเยวายตาตาโตภเวภเวอุโชจิตตังสติปัญญาสันเลโควิริยมหินามาลาลปันโตโนกาสังกตุนจาวิริเยตุเมพุทธาริปวารโรนาโถธัมโมนาโถวารุตตโมนาโถปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโถตโรมามังเตโสธัมมานุภาเวนะ เตโสธัมมานุภาเวนะ เตโสสังฆานุภาเวนะ สัทธาเทถีภวันตุมาสัทธาโสถีภวันตุเต764 765คือเก่าเราไปกับนะโม
764 764
765
กล้องบ่ทันดิ
เอาอีก
เรายังบอกว่าจะเผลอ764 765
อันนี้ไปแล้วเอา476 764อันนี้เหลือ765บาทนี้
เหลือ765เท่านั้นเอง
764 765
ไทยไทย
โอมมัมสมปรามาตาทุกภาษาปกรามาตอบที่ออกมาจากกิจกายใจวาจานี้ ไปเข้าหูเข้าตาพวกท่านปกรามาตอบถ้าไม่ชอบปรามาตาสุปไตยก็จงยกโทษขออภัยปุกรามาไตยยกอภัยให้หนูเดือนใจสร้างธุระด้วยอรมาตาสุปเตนเวนสุนมาต่อยข่อยเลี้ยนมาจังชีอันเว้าเลี้ยงเบิกเลี้ยงเบอร์นี่ปกระมาตันบ่ฝันข่อยก็บอกถือกเจ้าซื้อถือกเจ้าซื้อบ่ถือข่อยบอกจังได๋ก็บ่ถือคือเก่าอรามาเต่าสุปโตกแม่นข่อยให้หกตัวเจ้าก็บ่มักเจ้าก็บ่ได้ปกระมาไตสุปตอไปดูหมอดูหมอกันเขาว่าเจ้าสิรวยจะไปนอนถาโดดเด้อกับเจ้าได้กินเขาวอรามาเต่าสุปตึงคันว่าลูกเจ้าสิสอบได้ที่หนึ่งเจ้าก็ไปนั่งถานางค่อยเอาเด้ออริยมาตาสุปโตสุเรียนเขียนอ่านปรมาตันตาดูหูฟังดังดมพิจารณาญาณอรมาตานทุนมาตอดมาหอดแล้วปกรมาโตกโชคดีมีชัยทั้งไปทั้งกลับโชคดีมีทรัพย์กระทั้งกลับทั้งไปปลดหนี้นะโม
สา
อันเดออันเดออันเดียมักกันตละสลมนกันตามากาเปรียนปอนกันตอนกันเติมเปิงบัม เปิงบัมเปิดเปิงบัมเปิดหางกระเบนลำเพียงเจอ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 เพียงเจอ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 แต่แนวแต่แนวแต่ ปอ ปังปังกะปังปอปังปังสอซองซองกะซองสอซองซองกะซองหูซองเห็นเขาป่าไม่กะไปไงละนอกูผู้มีผากระเซินบนอยู่คือแห่งปังแปงแปงกะลอสอลองซองกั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 งโกกากีนังละโกสังกีมัง อันเดอ อันเดออันเนมักกันตละตละมนกันตามากาเปรียนสามโตสองโตตั้งบนตั้งล่างน้อยลาวไทยเปะเปะนะโม สาธุสาธุสาธุโชคดีเด้อรวยรวย
สาธุ
ตามที่เองเลยว่า
มึงขากูตั้งวอมกูดิฮะ โอ้มึงมันยัดเยียดมึงอยู่แม่ง ว่าโต บ่ถือกมาเนี่ยก็ถือกมาจากเมื่อกติกากูว่ากูติได้หนีคือเก่าแต่บ่ถือกมา FC สูสิน้ำขากูอีกบาดนี่ เอาขนาดตายไม่ตายหรอกอย่างนั้น
แคปหน้าจอแคปหน้าจอค่ะ
ตายเป็นตาย
ลอตเตอรี่มันขี่ไม่ได้ไม่เหมือนรถเมล์รถไฟมอเตอร์ไซค์จักรยานรถไถนา ตาดูหูฟังดังดมกลมมันก็ได้น้อยลาวไทยจัดไปพระเจ้าข้ามีหน้าขายหน้ามีบ้านขายบ้านมีเฮียนขายเฮียนขายหมดแล้วเรียกมาถือไปอยู่น้ำปูเดียนใช้พี่เด้อกินข้าวน้ำกันสาธุ <laughs> หยอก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 อย่างมงายแค่แนวทางเพิ่นขอมาข่อยกระจัดให้ข่อยบ่ฮู้เด้อเพิ่นมายัดเยียดให้ข่อยถืออะไรยามมาถือข่อยก็ถือจังซี่ล่ะอันปู่เดียนชัยหูจักข่อยฟาดมันโลด3ตัวหมื่นคูณหมื่นข่อยก็ซื้อได้อยู่ถืออยู่นี่ล่ะทั้งน้อยทั้งลาวทั้งไทยมื้อแลงมันๆเด้อจ้า สาธุเอาคักเอาไปบาดนี่อาจิตตักกินแต่กินแต่กินปุ้ง